จะมีวิธีสังเกตยังไงแล้วไหมว่าเออเราเดิน จงกรมแบบเนี้ยเดินถูกแล้วอย่างเงี้ยครับ
ก็สังเกตก็คือว่าเวลาเราเดินเนี่ย มันสบายไหม มันอึดอัดขัดเคืองไหม มันเป็นยังไงมันมีการเปลี่ยนแปลงจากที่เราเคยเป็นไหมในการภาวนา คือทุกๆอย่างเนี่ยคนเราอ่ะ จะรู้ด้วยตัวเองทั้งนั้นเลย การภาวนาเนี่ยที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ากายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก ใช่ไหม ดังนั้นคือการแม้กระทั่งการเดินอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่า เราจะต้องบังคับอะไรทุกอย่างให้มันเดินอ่ะไม่รู้นะถ้าเราเดินแบบนี้เราสบายอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม แล้วแม่เดินครั้งหนึ่งกี่ชั่วโมงครับ
อย่างต่ำ2 ชั่วโมงอย่างต่ำนะ อย่างมากสุดก็7 ชั่วโมง อย่างมากสุด
อืม ไปถึงต่อเนื่องเลยครับ
ติดใช่ใช่ใช่ต่อเนื่อง
อืม มันถ้าแม่ พักผ่อนแล้วตื่นขึ้นมามันคือปวดน่องปวดอะไรมีไหม
ไม่นะ
ไม่
ไม่ปวดนะ
ไม่มีผลกับร่างกาย
แต่ถ้าแรกๆเนี่ยเป็น
อืม
แต่พอหลังๆมามันอาจจะชินนะ
เพราะผมวันนั้นผมลอง40 นาที ตึงน่องตึงขาหมดเลย
มันจะมีแบบนี้เคล็ดลับนะ
อืม ครับ
คือ ตอนแรกเลยนะเราเดินเราตั้งเวลาครั้งแรกเราจะตั้งเวลาเราจะเดิน2
อืม
ชั่วโมง
อืม
ใช่ไหม เราจะดูเวลาอยู่ตลอดเวลาเลย
อืม
ครึ่งชั่วโมงนี้เริ่มปวดขาละ
อืม
อ่ะ เราก็บอกว่าโอเคถ้าครึ่งชั่วโมงปวดขาวันนั้นแม่ก็หยุดนะ
อืม
เพราะมันปวดขาพอวันต่อมาเสร็จปุ๊บ เราจะเดิน เดินพอมันปวดขาเสร็จเราจะเดินต่อ
อืม
อืม
เรารู้แล้วว่าถ้าครึ่งชั่วโมงปวดขา เราต้องเดินได้มากกว่าครึ่งชั่วโมงก็เดินต่อ
อืม
เดินต่อไปต่อไปเลยแล้วมันก็คลายคลายคลายออกมันก็ไม่ปวด
อืม
อ๋อแสดงว่าเวทนาเราอยู่ตรงครึ่งชั่วโมง
อืมอืม
ถ้าเราข้ามมันไปได้
อืม
มันก็ไม่ปวด
สักพักมันก็ลืม ก็ไม่นึกถึง
ใช่ลองทำแบบนี้ดู
อื ม
นั่งเหมือนกัน
อืม
นั่งได้แค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยมาแล้วปวดขาโน่นนี่นั่นแต่ถ้านั่งเลยไปนะมันจะเบาสบาย
อืม
ในร่างกายเรานะ เบาสบายแต่ว่าจิตมันก็คือเบาอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่เราไม่ได้ไปยึดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดมานะไม่ใช่สุขเราก็ไปยึดสุขแต่ให้เรารู้เฉยๆว่าตอนนี้เราสงบแล้ว
อืม
เรามีความสงบแล้ว ความสุขมันเกิดแล้วให้รู้เฉยๆแบบเนี้ย
อืม อืม
เราไม่ไปยึดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งสิ้นเลยนะ
อืม
ให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นเฉยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะไม่อยู่กับเราตลอดเวลา เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็เฉยๆมันจะอยู่แบบเนี้ย
อืม
ให้รู้มันเฉยๆพอถึงตรงนี้มันจะสนุกไง
อืม
มันก็เลยอยากปฏิบัติ
อืม
แต่ถ้าเราไปเจอเวทนาอะไรพวกนี้เราก็จะไม่ค่อยอยากทำใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราไปถึงจุดตรงนี้เราจะเข้าไปแต่ว่าก็อย่าไปยึดมันนะอยากได้เนี่ยก็ไม่ได้
อืม
เราต้องเข้าไปโดยไม่เจตนาทำไปอย่างนี้แหละ เบื้องก่อนที่จะภาวนาคือสำคัญที่สุดขั้นตอนภาวนาคือสำคัญที่สุดคือว่าตอนที่เราเคลียร์ลมนี่แหละถ้าเราเคลียร์ลมชัดเข้าไปไม่มีเจตนาไม่มีอะไรเลยไม่มีความคิดตรงนั้นแหละจะเข้าไปง่าย
อืม อืม
จะเข้าไปสู่ตรงนั้นง่ายให้ลองทำดูนะ
อืม
เราทำมาหลายวิธีละวิธีนี้ดีที่สุด
อืม
ถ้าตั้งความอยากเข้าไปอุ้ยวันนี้เราจะต้องเดิน4 ชั่วโมงเราจะต้องข้ามไปตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยมันหมายอย่างหมดเลย
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
มันก็เดินมันคือแต่ด้วยความที่แม่เป็นคนที่มีสัจจะไง
อืม
4 ชั่วโมงมันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่มันจะอะไรก็ต้องให้ได้4 ชั่วโมง
อืม
สงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างมัน
อืม
ก็คือต้องให้มันเสร็จอะใน4 ชั่วโมงที่เราตั้งเอาไว้อย่างเงี้ย
อืมเป็นการทำในรูปแบบที่เราตั้งไว้โปรแกรม
ใช่
อืม
คือสัจจะสำคัญสำหร
อืมั
บแม่นะ
อืม
ถ้า เราตั้งสัจจะอะไรแล้วเราทำไม่ได้เนี่ยมันข้ามอะไรไม่ได้เลยอันนี้คือความเข้าใจของเรานะ
อืม ผิดศีลข้อสี่ด้วย
มันไม่ใช่ผิดศีลข้อสี่ศีลก็อยู่กับตัวเรานี่แหละผิดคำพูดตัวเองอะแล้วใครจะมารู้ว่าเราพูดอะไรจริงไหม
ครับ อืม อืม
แต่เรานี่แหละผิดกับตัวเราเอง นั่นแหละสัจจะก็สำคัญ นั่นแหละ ให้ลองทำวิธีทีนี้ดูเราหามาเยอะแล้วเราว่าวิธีนี้แหละดีที่สุด คือเคลียร์ลมก่อนแล้วเข้าไปดู
ครับ
ถ้าอย่างวันไหนที่มันแบบ เครียดมากทำงานเยอะมากหนักมากวันเนี้ย
อืม
ก็แค่แบบก่อนจะนอนก็แค่5 นาทีก็ได้ เราจะไม่กราบพระใช่หรอก่อนนอน
อืม
ใช่ไหม
อืม
กราบพระเสร็จก็นั่นแหละ เพราะว่ามันจิตมันต้องการพักผ่อนเต็มที่อยู่แล้วไง
อืม
ใช้มาทั้งวันอ่ะมันก็เหนื่อยไง มันก็อยากพักแต่พักของเราต้องพักแบบมีสตินะไม่ใช่ก็ไปอยู่ในภวังค์เนี่ย
อืม
อืมอืม
เนี่ยคือสำคัญ
อืม
เพราะคนส่วนมากจะถ้านักภาวนาที่เขาภาวนากันเขาก็จะชอบเข้าไปหลบอยู่ไง
อืม
ตอน
เข้าไปหลบก็ไม่ได้อะไรเลย
ว่าผมเป็นเยอะเลยตอนแรก
มันเรียกว่าเสียของเลยอะเข้าไปหลบมันแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปพักแบบมีสติอะมันจะเนี่ย
อืม เข้าไป ครับ
มันจะ
แรกเข้าไปแล้วมีความสุข ไปนั่งข้างบนทำห้องไว้ มีความสุขดีสักพัก ฟังพระอาจารย์ไหนบอกให้มีสติรู้ลมรู้ลมรู้สึกเหมือนต้องบังคับให้รู้ตลอดเลยนี้ก็ไม่ได้พักสิอย่างนี้ติดอย่างนี้เลยนะตอนนั้นผมเป็น ไม่ได้สงบ
จริงจริงมันไม่ได้คือการให้ภาวนารู้ลมเนี่ยไม่ได้ให้ไปทำลมนะหนึ่ง
ครับ
อย่างที่เราพูดไงที่แม่พูดเลยลมหายใจมันมีอยู่แล้วแต่เราเอาแค่ความรู้สึกไปรู้มันเฉยๆว่าตอนนี้ลมมันเข้าลมมันออก
อืม หมาย
ให้มันเป็นธรรมชาติของมันเองเลย
ถ้าอย่างนี้รู้สึกนี่ก็ถือว่าเป็นการเจริญฌาน
ใช่ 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 ใช่
วันนี้มันชัดมากถ้าอย่างนี้
ใช่ นั่นแหละไม่ต้องไปคิดมาก เอาทำแค่นี้แหละ
อืม
ให้มันมีสติรู้ ถ้ามันไม่อยู่กับลมก็ให้มันรู้อะไรก็ได้มันทำอะไรอยู่ก็ให้มันรู้
อืม
อันนั้นมันก็ใช้จิตไปดูนะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันก็ใช้จิตไปดูนะมันใช้เอา สมมติว่าเราจับแก้วอย่างเงี้ยเราก็ใช้ความรู้สึกเราไปดูจริงไหม
อืม
แต่เราก็คือไม่ได้ดูอยู่กับลมแต่ในขณะที่จับไม่ใช่เราคิดออกไปข้างนอก
ครับ
จริงไหมถ้าเราความรู้สึกว่าเนี่ยเราจะจับแก้วเราก็ความรู้สึกไปจับแก้วเนี่ย
ใช่ อืม
อันนี้เราพูดแบบกว้างๆเหมือนกับว่าคือคนที่แบบว่ายัง ไม่สามารถที่จะเข้ามาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ย
อืม
ให้รู้สึกตัวอยู่ในร่างกาย32ของตัวเองเนี่ยไม่ออกไปไหนอย่างเงี้ย
อืม อืม
เนี่ยมันคือมันใช้จิตทำงานหมดเลยนะ
อืม
นี่คือพลังงานของจิตมันก็ตามท่านเนี่ย เราว่ายังไงมันก็ถึง
อืม
เดินช้าเดินเร็วอะ
อืม
ยังไงก็ต้องถึง ถ้าเราไม่ออกจากทางนะ
อืม
นี่แหละ เราก็อยู่ในอริยสัจสี่นั่นแหละของพระพุทธเจ้าที่ท่านทรงแบบมอบไว้ให้พวกเรา
อืม